สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับ ที่แถวแถวรังสิตนะครับ วันนี้วันพฤหัส ที่ สิบห้า นะครับ พฤหัสที่ สิบห้า ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขับรถวนรอบรังสิตดูสถานการณ์น้ำนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันก็ ก็ลดลง คือแทบไม่มีน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตดูอีกทีว่าตรงไหนยังตรงไหนมันยังมีจุดที่น้ำท่วมขังอะไรเงี้ย แต่ผมว่าคงไม่มีแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขับไปดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหลังตลาดรังสิตนะครับ ตอนนี้หลังตลาดรังสิต เดี๋ยวเราขับ เราจะขับวนรอบรังสิตนะครับ วนรอบรังสิตไปดูระดับน้ำ ไปเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหลังตลาดรังสิตนะครับ เป็นถนนขวามือก็เป็นคลองรังสิตนะครับ ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าน้ำน้ำน้ำลงเยอะ แต่ว่าก็ยังก็ยังสูงนะครับ ถึงถึงถึงลงเยอะ แต่ว่าระดับน้ำก็ยังสูงอยู่ เดี๋ยวเราจะขับวนรอบรังสิตนะครับ เราก็จะขับไปทางซ้าย นี่ครับ เห็นเพื่อนๆเห็นไหมทางทางขวามือ มันก็จะมีรถ รถสูบน้ำนะ เนี่ยครับ รถรถสูบน้ำจาก ผิวถนนนะลงคลองรังสิต เดี๋ยวเราจะขับวนทางซ้ายดูนะครับ วนซ้ายของรอบรังสิตดู เนี่ยทางซ้ายมือมันก็จะมีกระสอบทรายที่ก็ยังวางอยู่นะครับ เนี่ยกระสอบทรายสำหรับ ร้านไหนที่พื้นที่ต่ำอะไรเงี้ยก็ยังมีกระสอบทรายวางอยู่ ซ้ายมือนี่คือตลาดรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางรังสิต ถนน รังสิต ปทุมธานีครับ เดี๋ยววนรอบรังสิตเนี่ยครับ ขวามือนี่ก็เป็น ห้างเมเจอร์นะครับ เลยไปหน่อยนึงก็เป็นห้างฟิวเจอร์ เดี๋ยวเราจะลงลองวนดู แต่ตอนนี้ ตอนนี้คือคือไม่มีน้ำแล้วนะฮะ ตอนนี้ สถานการณ์ก็ปกติแล้วครับ แต่ว่าข้างในตลาดเนี่ยอาจจะมีน้ำนิดหน่อยเนี่ยครับ ยังมีในซอยก็ยังมีน้ำอยู่นะฮะ ในซอย ในซอยตลาดรังสิตก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะขับไปหน้ารังสิต เดี๋ยวเราจะขับดู คือเรา คือผมจะจะไม่ได้ขับเข้าเข้าซอยนะครับ ผมจะขับ ดูรอบๆถนนใหญ่อะครับ ดูรอบๆถนนใหญ่ เนี่ยครับ คือถนนใหญ่เนี่ยผมว่าคงแห้งหมดแล้วแหละแต่เราขับมาดูบรรยากาศ ดู ดูซิว่ายังมีน้ำอยู่หรือเปล่า แต่ผมว่าคงไม่มีแล้วล่ะเนี่ยครับแต่ให้เพื่อนๆดู อันนี้คือรังสิตนะเนี่ย บริเวณนี้เขาเรียกรังสิตนะครับนี่ บริเวณเนี่ยรอบๆเนี่ยเขาเรียกรังสิต เรียกรวมๆกันทั้งหมดเลยว่ารังสิต เดี๋ยวเราจะไปกลับรถที่ ที่ใต้สะพานนะใต้สะพาน ตรงนั้นมันก็จะมีทางไปรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ครับเราจะไปกลับรถตรงนั้นแล้ววนกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือถนนรังสิตปทุมธานีนะนี่หน้าเทศบาลรังสิตเลยนะครับขวามือก็เป็นโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลปทุมเวชครับนี่ครับเทศบาลรังสิต ตอนนี้คือไม่มีน้ำแล้วล่ะ ดูแล้วก็คือไม่มีน้ำแล้วครับ เนี่ยครับการสัญจรก็ ก็รถเยอะนิดนึงฮะ ดูตามซอยนี่ผมก็พยายามดูตามซอยนะในซอยก็ไม่มีน้ำแล้วนะซอยตลาดนี่ครับตลาดตลาดสุชาติ ก็ไม่มีน้ำ เนี่ยเดี๋ยวเรามากลับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่จอดรถเมล์นะครับที่จอดรถเมล์ เนี่ยครับเดี๋ยวเราวนดู เดี๋ยวเราจะไปวนตรงฟิวเจอร์ด้วยครับไปดูตรงฟิวเจอร์ด้วย ว่าว่ามีน้ำไหม อันนี้เดี๋ยวเราจะกลับรถข้างหน้านะครับ นี่ก็ไป ข้างหน้านี้ก็ไปสถานี Airport Link ของรังสิตนะครับเอ้ยไม่ใช่ Airport Link รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าของรังสิตนะครับนี่ครับสถานีรถไฟฟ้ารังสิต พูดพูดผิดเป็น Airport Link สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงครับนี่ครับสถานีรังสิตนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เนี่ยครับ ถ้าจะมาโดยสารรถไฟฟ้านะฮะก็ พอกลับรถนี่ปุ๊บแล้วก็ตีเข้าซ้ายนี่นะครับนี่ครับสถานีรถไฟฟ้ารังสิตนะนี่ครับมีทั้งรถไฟฟ้ารถชานเมืองรถไฟธรรมดาอะไรเงี้ยครับซ้ายมือนี่ครับ อันนี้ที่เราผ่านนี่คือโซนบริเวณหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ ตรงนี้ดูแล้วก็ ระดับน้ำลงไปหมดแล้วครับดูแล้วขับขับสบายแล้วครับคือไม่มีน้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวผมมองทางลองมองทางซ้ายมือนะ ซ้ายมือที่เข้าซอย ก็ไม่มีนะเนี่ยผมมองทางซ้ายมือในซอยก็ไม่มีนะ คือน้ำไม่ท่วมแล้ว ไม่มีน้ำท่วมขังถนนใหญ่ก็ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับนี่ครับ อันนี้คือถนนรังสิต ปทุมธานีนะ ดูแล้วไม่มีน้ำท่วมขังครับนี่ครับไม่มีน้ำท่วมขัง เดี๋ยวเราจะขับไปที่โลตัสนะครับ ไปกลับรถที่โลตัสแล้วก็ขับ ขับไปดูตรงฟิวเจอร์ครับ ฝั่งนู้นว่าเห็นเขาบอกว่าตรงสะพานกลับรถเนี่ยมันจะมีน้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ แต่ตรงนี้คือไม่มีน้ำ คือไม่มีน้ำท่วมขังถนนใหญ่นะ เนี่ยครับ ไม่มีน้ำ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ สิบห้า กันยา สองห้าหกห้า ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งครับ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่ง เดี๋ยวผมจะไปทางซ้ายนะ คือ คือเราจะไม่ไปทางรังสิตนครนายกเลย ตอนนี้เราจะไปทางซ้ายมือก่อนนะครับ ไปทางโลตัส แล้วก็ไปขึ้นสะพานกลับรถไปดูระดับน้ำตรง ตรงฝั่งฟิวเจอร์มั่ง ดูในซอยก็ไม่มีน้ำท่วมนะ ในซอยนี้ครับ ไม่มีน้ำ คือตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกหนักจริงมันก็จะไม่ค่อยท่วมนะ แต่ถ้าฝนตกหนักมามันก็มีน้ำขัง เนี่ยครับ ในซอยต่ำมีนิดนึงฮะ ในซอยต่ำตรงเนี้ย ซอยโรงพยาบาลปทุมเวชนิดนึงครับ มีนิดนึงตรงหน้าปากซอยนิดเดียว เพราะมันต่ำ เดี๋ยวเขาคงใช้เครื่อง ใช้เครื่องสูบน้ำลง แป๊บเดียวก็ลงแล้วครับน้ำ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย นี่ครับ ตรงนี้ ก็ไม่มี ไม่มีน้ำนะตรงนี้ครับ แห้งหมดแล้วครับ ผมว่าโซนรังสิตแห้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่ง ป้ายรถเมล์นะ ป้ายรถเมล์ตรงข้ามฟิวเจอร์นะครับ นี่ครับ มีรถแท็กซี่ รถ รถตู้จอดนะครับ ใช่ครับ ออกแล้วข้างหน้าเป็นโลตัสนะฮะเดี๋ยวผมจะไปขึ้นสะพานกลับรถตรงโลตัส แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับไปดูซิ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีน้ำนะครับน้ำแห้ง เดี๋ยวจะข้ามไปดูฝั่งฝั่งรถฝั่งฟิวเจอร์นะฝั่งฟิวเจอร์แล้วก็มันมีโฮมโปรเปิดใหม่นะครับเนี่ยครับขวามือที่เป็นโฮมโปรเปิดใหม่เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งโน้นไปดู ตรงนี้ก็มีน้ำนิดนึงครับมีน้ำนิดนึง เนี่ยครับขึ้นสะพานกลับรถแหละ ถนนก็เนี่ยครับพอน้ำท่วมมาใช่ไหมฮะถนนมันก็จะเป็นแบบหลุมเป็นบ่อครับ นี่เราจะข้ามไปฝั่งโน้นแล้ว นี่คือโลตัสนะฮะซ้ายมือนี่คือโลตัส เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งฟิวเจอร์แล้ว ก็เห็นมีกระสอบทรายมากั้นอยู่นะเนี่ยครับฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยเขาจะสร้างห้างมีอีกห้างหนึ่งขึ้นใหม่คือห้างโฮมโปรคือข้างหน้านี่ก็เป็นโรงแรมนะเห็นไหมฮะเนี่ยโรงแรมโนโวเทลนะครับ เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยคือโรงแรมโนโวเทลนะ อ๋อมันมีน้ำครับนี่นี่มีน้ำตรงนี้เพราะว่าตรงนี้น้ำมันจังระบายไม่ได้เนี่ยครับมีมีน้ำตรงนี้ นี่ครับจะมีน้ำนี่ซ้ายมือนี่เดี๋ยวพอเราลงไปเราก็จะเจอน้ำแต่ว่าเขา เขาเอากระสอบทรายมากั้นนะแล้วก็มีมีน้ำฝั่งแค่ตรงขึ้นนิดเดียวเองครับนี่ครับมีน้ำตรงนี้นิดเดียวเพราะว่าตรงนี้มัน มันยังไม่มีท่อระบายน้ำครับตรงนี้เนี่ยเนี่ยมีตรงนี้ครับแต่ว่าเขาเอากระสอบทรายมากั้นนะมีนิดเดียวครับเนี่ยครับเนี่ยซ้ายมือมีนิดเดียว เนี่ย แค่นี้ครับเนี่ยครับที่บอกว่ามีน้ำท่วมเนี่ยมีแค่นี้ครับ เนี่ยถนนมันก็จะแบบพอน้ำท่วมใช่ไหมมันก็จะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออแป๊บนึง นี่ครับมันก็ถนนก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ เนี่ยครับมีตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะข้าม เนี่ยครับมีตรงนี้ เนี่ยครับมีเนี่ยฝั่งซ้ายนี่นะครับที่มีน้ำ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปตรง ตรงเมื่อวานนี้นะที่เขาบอกว่าท่วมหนักนะก็คือหน้าฟิวเจอร์ทางเข้าอีกทางหนึ่ง ฝั่งถนนรังสิตนครนายก นี่เราก็ขับมาหน้าฟิวเจอร์แล้วนะครับ ก็มีน้ำนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันตรงนั้นมันไม่มียังไม่มีท่อระบายน้ำครับเขาก็เลยเอากระสอบทรายมากั้น นี่ครับตอนนี้เราก็ขับมาหน้าฟิวเจอร์ตรงนี้ก็ไม่มีน้ำนะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่หนึ่งที่เมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าท่วมหนัก ก็คือ ฟิวเจอร์ฝั่งถนนรังสิตนครนายกขาออกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ครับแถวนี้เมื่อวานที่เขาบอกว่า พอนั่นแล้วก็น้ำท่วมขังเนี่ยแถวนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ครับเขาบอกว่าเนี่ยแถวเนี้ยท่วมหนักก็ก็ยังมีรอยน้ำอยู่นะแต่ว่านิดหน่อยฮะเนี่ยที่มอเตอร์ไซค์จอด พวกไรเดอร์จอดนะครับเนี่ยครับ แต่ผมดูแล้ววันนี้คง น้ำลงไปแบบอย่างเร็วอะเพราะว่าตอนนี้คือเขาระบาย ระบายลงคลองรังสิตประยูรศักดิ์มัน มันระบายได้เยอะเนี่ยนี่ฮะตอนนี้ไม่ไม่มีน้ำแล้วครับเนี่ยครับไม่มีน้ำแล้ว เนี่ยครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรง ทางเข้าฟิวเจอร์อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งถนนรังสิตนครนายกขาออก นี่ครับ ไม่มีแล้วไม่มีน้ำท่วมเลยนะฮะเมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าน้ำท่วมหนักก็คงเป็นแถวนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่มี นี่ครับตอนนี้ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปกลับรถนะฮะไปกลับรถใต้สะพาน ไปกลับรถใต้สะพาน นี่ครับนี่ครับทางกลับรถใต้สะพาน อันนี้คือทางกลับรถใต้สะพานที่เขาทำใหม่ ข้างหน้านี่คือระดับน้ำที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับข้างหน้าเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นเนี่ยครับระดับน้ำที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ปิดปิดคลิปที่ตรงสะพานแดงนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปวนตรงสะพานแดง อันนี้เราก็มาวนแถวรังสิตนะครับตอนนี้รังสิต คือเก้าสิบ คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคือไม่มีน้ำไม่มีน้ำนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมีตรงมีตรงตะกี้นิดเดียว มีตรงที่กลับรถตรงฟิวเจอร์นิดเดียวครับที่กลับรถจากโลตัสมาฟิวเจอร์นิดเดียว เนี่ยครับข้างหน้านี่เขากำลังเร่งเร่งนั่นอยู่ เนี่ยครับเร่งเร่งสูบน้ำอยู่ นี่ครับเห็นไหมฮะ ซ้ายมือเนี่ยเขาเร่งสูบน้ำลงคลองรังสิต คลองรังสิตมันก็ลงไปเยอะนะแต่ว่าระดับน้ำก็ยังสูงอยู่นะ ลงไปเยอะจริงแต่ว่าระดับน้ำก็ยังก็ยังสูงอยู่แต่ถ้าไม่มีฝนตกมา เมื่อวานก็ตกหนักนะแต่ว่าก็ ก็น้ำก็ไม่ขึ้นนะเพราะว่าเขาเร่งเร่งสูบที่ไปที่ปลายคลองอ่ะ ใกล้ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเขาเร่งสูบลงแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะมันก็เลยน้ำมันก็เลยแบบ คือไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ไม่ท่วมเลยเมื่อวานนี้ พอคลองรังสิตมันระบายได้เยอะใช่ไหมฮะน้ำน้ำน้ำที่เออล้นถนนน่ะมันก็จะลงได้ไวไงแต่ถ้าคลองรังสิตมันมันเต็มเงี้ยน้ำมันก็จะลงไม่ได้ นี่ครับผมมาอีก เนี่ยซ้ายมือเห็นสภาพคลองรังสิตไหมครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปที่ตรงสะพานแดงนะครับที่จอดรถตรงสะพานแดง นี่ครับเรามาดูอัปเดตดูสถานการณ์น้ำนะครับที่รังสิตก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคือไม่มีน้ำท่วมขังนะ ตอนนี้เราก็วิ่งถนนเลียบคลองรังสิตนะครับ เนี่ยครับซ้ายมือถ้าเพื่อนๆเห็นนี่ไหม เนี่ยคือระดับน้ำที่คลองรังสิต เยอะจริงแต่ว่า มันก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่มันมันยังไม่ยังไม่วิกฤตนะครับ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโหวิกฤตมาก ตอนนี้เราก็อยู่ถนนเลียบคลองรังสิตนะครับ นี่อยู่นี่แถวแถวนี้เขาเรียกแถวสะพานแดงนะครับเนี่ยถึงจะเป็นสะพานฟ้าแต่เขาเรียกแถวสะพานแดง อันนี้เดี๋ยวเราจะผ่านจุดที่เป็นกองบัญชาการก่อนนะครับ อ๋อไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมจะจอดลงตรงนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดคลิปตรงนี้แหละ นี่ครับเดี๋ยวจะจอดลงนี้ ให้ดูระดับน้ำนิดนึงแล้วกัน เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือระดับน้ำเห็นไหมฮะเนี่ย ก็ตอนนี้น้ำลงเยอะเลยครับน้ำลงเยอะ ก็คลองรังสิตยังยังพอรับไหวยังพอรับน้ำจากที่ต่างๆไหวเพราะว่าเขาเร่งระบายคลอง เขาเร่งระบายลงคลอง เนี่ยครับ เดี๋ยวขอผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ